สวัสดีจ้า กลับมาพบพ้อกับแม่น้องเดียร์ Channel อีกเหมือนเดิมเนาะจ้า จากคลิปนี้แม่น้องเดียจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดตำข้าวโพดกินเนาะจ้ะเป็นเมนูที่แซ่บเนาะจ้ะ ราคาแค่หลักสิบแต่ความแซ่บหลักร้อยเลยจ้ะ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำแม่น้องเดียก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาที่ยังบ่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าแม่น้องเดียก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ จ้ะเดี๋ยวตามแม่น้องเดียไปเบิ่งส่วนประกอบวิธีทำกันเลยจ้า จ้ะก็มีข้าวโพด1ฝักเนาะจ้ะถั่วฝักยาวแม่น้องเดียใส่4ฝักเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีแครอทซอยแล้วก็มีบักนาวมีพริกมีกระเทียมมี มะเขือเทศน้ำปลาร้า ก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาเนาะจ้ะ แล้วก็ขาดบ่ได้อีกก็คือ ชูรส ผงนัวเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเดี๋ยวตามแม่น้องเดียไปทำกันเลยจ้า จากขั้นตอนแรกแม่น้องเดียจะนำพริกมาโขลกมาตำให้พอหยาบเนาะจ้ะเนาะตำใส่กระเทียมพร้อม หลังจากที่โขลกพริกแล้วก็นำกับมะเขือเทศมาซอยใส่เลยจ้ะ ตามด้วยมะนาว แล้วแต่ผู้มักเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลายแต่แม่น้องเดียจะใส่2ลูกเนาะจ้ะเนาะ จะเฮ็ดรสออกเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะ หลังจากที่ใส่น้ำมะนาวครบ2ลูกแล้วแม่น้องเดียก็จะใส่น้ำปลาร้าใส่ส้มตำเนาะจ้ะเนาะจ้ะแม่น้องเดียจะใส่ประมาณ1ทัพพีกับอีกครึ่งทัพพีเนาะจ้ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บเนาะ1ช้อนใหญ่ๆพูนๆตามด้วยน้ำปลา1ทัพพี ขาดบ่ได้ก็ผงนัวเนาะจ้ะหรือว่าผงชูรส ใส่ตามความชอบได้เลยแม่น้องเดียใส่ครึ่งช้อนชาเนาะ หลังจากที่ใส่เครื่องปรุงครบแล้วก็ ยั่วๆให้เข้ากันเนาะจ้ะ แล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติ ว่า พอใจหรือยัง ถ้าบ่พอใจเราก็สามารถเติมได้เนาะจ้ะแม่น้องเดียจะ เติมน้ำตาลทรายลงไปอีกให้ออกรสชาติเปรี้ยวหวานเนาะ ปรุงรสชาติได้ถูกใจแล้วจ้ะขั้นตอนต่อมาก็นำถั่วฝักยาวมาหั่นประมาณ1นิ้วลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยแครอท ใส่น้อยใส่หลายตามชอบได้เลยจ้ะ หรือเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมักกินไข่เค็มหรือว่ากุ้งสดอาหารทะเลสามารถใส่ได้เลยเนาะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพด ซอยใส่เลยจ้ะ จ้ะหลังจากที่ใส่เครื่องครบแล้วก็ใส่ทัพพีคนๆเลยจ้ะ สำหรับเมนูตำข้าวโพดนี่สามารถตำใส่ ได้หลายอย่างเนาะจ้ะเช่น จะเป็นไข่เค็มก็ได้เนาะจ้ะหรือว่ากุ้งสดกุ้งลวกก็ได้เนาะจ้ะอาหารทะเล หรือว่าใส่หอยแครงก็ได้เนาะจ้ะตามความชอบเลยเนาะจ้ะแต่ว่า คลิปนี้แม่น้องเดียก็จะเฮ็ดแบบอาหารคลีนๆเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดง่ายๆกินแบบ เพื่อสุขภาพก็ได้เนาะจ้ะสำหรับท่านใดที่ต้องการลดน้ำหนักแม่น้องเดียแนะนำเมนูนี้เลยจ้ะ แซ่บถูกใจกินแล้วแบบ สดชื่นเลยจ้ะรสชาติเปรี้ยวหวานจ้ะ จากคลิปนี้แม่น้องเดียก็ ตำข้าวโพดแม่น้องเดียก็เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเฮ็ดง่ายๆแซ่บมากเลยจ้ะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ จ้ะถ้าคลิปแม่น้องเดียมีสาระมีประโยชน์ถ้ามักถ้าชอบแม่น้องเดียก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าแม่น้องเดียจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาต่อไปเนาะ จ้ะคลิปนี้แม่น้องเดียก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ